สวัสดีครั
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
บ
Home Paint Review พบกันอีกแล้วนะคะ
รีวิ ว
วันนี้น้องนิ้งมีปัญหาค่ะพี่โดนัท
ปัญหาอะไรเหรอครับน้องนิ้ง
ก็จะเป็นปัญหาที่ทางบ้านเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยนะคะ ปัญหาดาดฟ้าหลังคาน้ำรั่วซึมและช่วงนี้ฝนตกด้วย แล้วก็มีปัญหาน้ำขังอีกด้วยค่ะพี่โดนัทพอจะมีสีตัวไหนที่ช่วยปัญหาเรื่องนี้ได้บ้างไหมคะ
อ่า พี่นัทบอกเลยว่าต้องตัวนี้เท่านั้นครับน้องนิ้ง
อืม
นิปปอนเพนท์รูฟซีลสีกันซึมที่ดีที่สุดของนิปปอนเพนท์ครับ
ว่าแต่ตัวนี้มีดียังไงบ้างคะพี่โดนัท
ถ้าพูดถึงเรื่องคุณสมบัติเด่นของตัวนี้นะครับน้องนิ้ง ในส่วนของตัวการซึมเนาะเขาสามารถทนการขังน้ำกว่า 60 วันครับแล้วก็สะท้อนแสงแดดเนี่ยกว่า 93%เลยครับบอกได้เลยว่าทั้งกันซึมและทั้งสะท้อนความร้อนไปในตัวด้วยครับน้องนิ้ง
บ้านไม่ร้อนแถมยังจะช่วยประหยัดค่าไฟอีกด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วอายุการใช้งานล่ะคะพี่นัทอยู่ได้กี่ปีคะสินค้าตัวนี้
อ่ะ อายุการใช้งานใช่ไหมครับถ้าพูดถึงเรื่องของการรั่วซึมใช่ไหมครับเขามีอายุการใช้งานถึง5ปีกันเลยทีเดียวครับและสำหรับตัวนี้นะครับเขามีสีเฉดสีให้เลือกด้วยกันครับก็จะมีสีขาวสีเขียวสีเทาแล้วก็สีเทาอ่อนครับ
มาถึงขั้นตอนการทาบ้างค่ะตอนนี้แล้วขั้นตอนการทาเนี่ยมีขั้นตอนยากง่ายยังไงบ้างคะ
สำหรับขั้นตอนการทานะครับก็จะเป็นในส่วนของการเตรียมพื้นผิวก่อนนะครับขั้นตอนแรกการเตรียมพื้นผิวนะครับก็จะขึ้นอยู่กับพื้นผิวเก่าก่อนเนาะว่าพื้นผิวเก่าเนี่ยเป็นยังไงถ้าเป็นพื้นผิวที่มีรอยแตกลายงาเยอะนะครับก็ทำการซ่อมแซมพื้นผิวก่อนนะครับให้เรียบเนียนก่อนแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นผิวที่มีเชื้อราตะไคร่น้ำนะครับให้ทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อราก่อนนะครับกรณีผิวนะครับที่มีสีเก่าหรือว่ามีวัสดุกันซึมเก่าอยู่นะครับให้ขัดล้างทำความสะอาดนะครับพี่รัฐแนะนำว่าให้ใช้เป็นแปรงพลาสติกนะครับไม่ควรใช้แปรงลวดครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้แปรงลวดเนี่ยนานๆเข้านะครับบางทีลวดเนี่ยมันอาจจะฝังอยู่ในเนื้อปูนครับนานๆเข้ามันก็จะทำให้เกิดสนิมนั่นเองครับน้องนิ้ง
ค่ะ
และขั้นตอนต่อมานะครับก็คือจะเป็นขั้นตอนการทารองพื้นครับโดยรองพื้นเนี่ยก็คือไม่ใช่ตัวไหนเลยครับก็จะเป็นเจ้าตัว Nippon Paint Roof Seal นี่แหละครับก็เอาเจ้าตัว Nippon Paint Roof Seal เนี่ยผสมกับน้ำสะอาดนะครับในอัตราส่วน2ต่อ1ครับก็จะเป็นสี2น้ำ1นะครับทาไว้นะครับ1ครั้งนะครับทิ้งไว้ให้แห้ง 2-4 ชั่วโมงครับต่อมานะครับก็จะเป็นขั้นตอนการทาสีรอบที่1นะครับก็ทาเจ้าตัว Nippon Paint Roof Seal นี่เลยกับลูกกลิ้งนะครับหรือจะเป็นแปรงทาสีก็ได้นะครับ1เที่ยวทิ้งไว้ให้แห้ง 2-4 ชั่วโมงครับจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนในส่วนของการเสริมแกร่งให้กับพื้นผิวนะครับก็เราจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับพื้นผิวเนี่ยโดยจะเป็นตะข่ายไฟเบอร์เมดนั่นเองครับและขั้นตอนต่อมานะครับก็จะเป็นเที่ยวที่2นะครับการทาสีเที่ยวที่2เที่ยวที่2นะครับเราก็จะใช้เจ้าตัว Nippon Paint Roof Seal นะครับทากันนะครับระหว่างแนวตั้งฉากและแนวนอนนะครับสลับไขว้กันไปเรื่อยๆจนเต็มพื้นผิวเลยนะครับและ Nippon Paint Roof Seal นะครับจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับหลังจากการติดตั้งหรือว่าการทาสีเสร็จแล้วเนี่ย7วันขึ้นไปนั่นเองครับน้องนิ้ง
ขั้นตอนการทาก็ค่อนข้างพิถีพิถันกันมากเลยทีเดียวนะคะถ้าเราทำตามขั้นตอนตามที่แบรนด์เขาบอกไว้เนี่ยก็จะทำให้ประสิทธิภาพของสินค้าตัวนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็จะอยู่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ครับและท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังสนใจสีกันซึมนะครับแนะนำเป็น นิปปอนเพนต์ รูฟซีล ครับและเจ้าตัวนี้นะครับมีขายที่โฮมเพ้นท์ทุกสาขาเลยครับสามารถติดต่อสั่งซื้อสอบถามได้ที่โฮมเพ้นท์ทุกสาขาได้เลยครับ
บริการส่งฟรีทั่วไทยนะคะ สั่งเยอะแล้วก็ส่งสั่งน้อยแล้วก็ส่งนะคะสำหรับวันนี้น้องนิ้งแล้วก็พี่โดนัทต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน Home Paint Review คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่งอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย